ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน เข้ามาพูดคุยสนทนากันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็คืออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีโอกาสเข้ามา นั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับ หรือว่า ได้เข้ามานะครับ นำเอามีด เทพศาสตราของครูบาอาจารย์มาให้ท่านได้รับชมอีก หนึ่งวันนะครับนะ ก็ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะที่วางไว้ให้ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้ นะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ หรือจะเป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับ จะเป็นมีดสลิกาปากกาอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็วางเป็น background ให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะที่วางอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือ หรือจะเป็นฝั่งขวามือก็ ล้วนแต่ว่าเป็นมีดขนาดพกพานะ เป็นมีดขนาดพกพา เป็นมีดที่ผู้คนค่อนข้างที่จะ นิยมกันนะครับนะนิยมใช้กันว่ากันง่ายนะครับนะ ส่วนวันนี้นะครับวันนี้ก็จะเขาเรียกว่าได้มีโอกาสนะครับที่ได้นำเอาเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลก็จะเป็นเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเขาเรียกว่าเป็นมีดชายธงนะ ก็มีความยาวของใบก็อยู่ที่ 4.5 นะ 4.5 นิ้วเท่านั้นเองนะครับรวมด้ามฝักประมาณ 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วก็ถือว่าเป็นมีดที่ เป็นมีดแบบเขาเรียกอะไรนะครับเป็นมีดขนาดพกพานะ หรือเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับนะเป็น มีดที่ มีผู้คนต้องการค่อนข้างที่จะมากคนหาค่อนข้างที่จะมากนะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะจะมาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะ เอาล่ะครับวันนี้ก็นะเป็น อาจจะไม่ทำนะครับอาจจะไม่ใช้เวลานะจะไม่ใช้เวลาให้เนิ่นนานนะครับนะก็จะ ใช้เวลาในคลิปนี้ก็ประมาณสัก 10-20 นาทีประมาณนี้นะครับนะก็เนื่องจากว่าในคลิปที่ผ่านๆมาก็ส่วนใหญ่ผมก็จะ ใช้นะครับเวลาค่อนข้างที่จะยาวนะในแต่ละคลิปเนี่ยก็ใช้เวลาพูดเป็นชั่วโมงนะชั่วโมงกว่าก็มีนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็พยายามที่จะ เซฟเวลานะครับตัดเวลาลงมาให้เหลือประมาณสัก10กว่านาทีบ้าง20กว่านาทีบ้างเอาเรียกว่าสูงสุดก็จะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ แต่ส่วนใหญ่ก็10กว่า20นาทีนี่ผมก็จะพยายามจบนะครับให้ได้นะ นะครับนะ และที่สำคัญนะครับหลักๆในการที่เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ไม่ได้ มาสอนกันนะครับนะแต่ต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางหรือว่า มีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อลุ่งนะหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกหลายๆครูบาอาจารย์นะครับเรียกว่าพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตภาคเหนือตอนล่างก็จะมีหลากหลายจังหวัดด้วยกันนะ ก็ตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากนะครับไปพิจิตรพิษณุโลกก็ไปยันนู้นนะครับนับจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ถ้าเหนือนครสวรรค์ไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรแล้วก็ถ้าพูดถึงจังหวัดพิจิตรนั้นก็จะนึกถึงแต่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ ก็ หลวงพ่อเงินก็ต้องเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วล่ะนะครับนะในเรื่องของ ชื่อเสียงของท่านนั้นก็ต้องบอกว่าขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งเช่นเดียวกันนะครับนะถ้าเป็นพระในรุ่นก่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักของผู้คนค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะจริงๆในเขตภาคเหนือนะครับตอนล่างมีเยอะนะครับนะมีเยอะ นะพอเลี้ยวซ้ายจาก วัดหลวงพ่อเงินไปสักนิดนึงนะครับนะมันก็จะถ้าวิ่งเส้นไปพิษณุโลกนะครับนะเขาตรงนั้นเขาเรียกว่าสี่แยกโพทะเลอำเภอโพทะเลนะ แยกขวาไปวัดหลวงพ่อเงินแยกซ้ายไปวัดหลวงพ่อพิมพาเขาเรียกว่าวัดหนองตะงูนะ อยู่ในเขตอำเภอก็เรียกว่าบรรพตพิสัยนะ ก็เยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลยพูดถึงพระ อริยสงฆ์นะครับหรือว่าพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคก่อนๆนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะไม่ได้เกริ่นเยอะไม่ได้นั่นเยอะแล้วครับจะให้มาดูในเรื่องของ มีดเล่มนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะ นี่นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ เป็น มีดขนาดพกพานะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะก็ฝักรัดด้วยหวายนะครับนะ ถือว่ามีความงดงามนะครับมีความงดงามมากเลยทีเดียวนะมีดเล่มนี้นะ ก็ลองชมดูนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะพูดถึงหลวงพ่อลุ่งก็ถือว่าเป็น ท่านแรกนะครับที่เป็นผู้ปฐมบทนะเป็นผู้ริเริ่มนะครับในเรื่องของมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอนี่แหละนะครับนะท่านสร้างมีดก่อนหลวงพ่อเดิมนะ ที่สำคัญหลวงพ่อลุ่งนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับเป็น ญาติสนิทกันเลยนะครับนะ เป็น เง่ากอเดียวกันกับหลวงพ่อเดิมเลยนะก็ที่สำคัญก็ ท่านก็ เป็นพระที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกองค์หนึ่งนะ และความเป็นจริงหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลเนี่ยท่านก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นน้อง หลวงพ่อเดิมนะครับท่านบวชทีหลังแต่ก็มีความภาคเพียรมีความอุตสาหะนะครับก็คือ สนใจ ทางเรื่องเขาเรียกว่าเวทมนต์นะคาถาอาคมอย่างมากนะครับเมื่อบวชไปแล้วก็ได้ มุ่งมั่นนะครับนะศึกษาเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ในหลายท่านนะครับนะโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เปรียบเสมือนเป็นผู้ที่บวชให้ก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านเป็นพระคู่สวดนะครับนะ บวชให้กับ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ นั่นแหละครับก็ถือว่ามีครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับนะหลวงพ่อเงินท่านก็ สร้างมีดมาก่อนนะครับมาก่อนใครแต่ว่าจำนวนมีดหลวงพ่อเงินนั้นก็ถือว่า มีน้อยนะครับนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะถือว่าท่านได้สร้างน้อยนะแต่ก็มา ถ่ายทอดนะครับในวิชาการสร้างมีดเนี่ยตีมีดเนี่ยให้กับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเราอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ที่สำคัญมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็ถือว่ามีเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะ ระยะเวลาในการสร้างมีดทำมีดนั้นก็ไม่มากเท่ากับหลวงพ่อเดิมนะครับถึงจะสร้างก่อนก็จริงแต่หลวงพ่อลุ่งท่านก็มรณภาพก่อนหลวงพ่อเดิมก็ตั้งหลายปีนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาล่ะนะครับเราก็มาดูกันนะครับมาดูกันนะ มีดหลวงพ่อลุ่งเล่มนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมนะครับนะให้ท่านเห็น ชัดๆนะครับให้ท่านเห็นชัดๆนี่นะครับนะหวายรัดนะ พูดถึงหวายก็จะเป็น เขาเรียกว่า วัสดุนะครับได้ คือมีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะหวายนี่ก็ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยนะอย่างเช่นพวกใบหนาดพวกหวายอะไรต่างๆพวกนี้สามารถที่จะขับไล่นะครับนะ ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยนะ เพียงแต่ว่าเรามี เขาเรียกว่านะครับยิ่งเสกคาถานะครับนะเข้าไปนะ สักนิดหนึ่งก็จะยิ่ง เข้มขลังไปใหญ่ปกติก็คือหวายนี่มีโทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับพวกพูดผีปีศาจเหมือนใบหนาดนี่แหละนะเหมือนใบหนาดผีจะกลัวนะครับนะมีต้นไม้หลายๆอย่างที่ ผีกลัวนะครับนะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะไปขจัดขับไล่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ใช้คำว่านะหะเนหะนะหะกะตุนะชาลิติอิมะอะมิอุอุมะวาสวาหะนะ ก็เสกเป่าเพียงไปนะครับอันนี้ก็ ผีได้ยินนะครับนะก็เรียกว่าร้องจากแล้วนะ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้บทพระคาถานะครับนะจริงๆคาถาบทนี้เป็นไปใช้อยู่ เขาเรียกว่าใช้กับควานช้างนะครับขอช้างอย่างนี้เป็นต้นนะหลวงพ่อเดิมท่านก็ใช้นะครับใช้คาถาบทนี้อยู่นะ ใช้คำว่านะหะเนหะนะหะกะตุนะชาลิติอิมะอะมิอุอุมะวาสวาหะนี่นะครับนะจบเดียวจบเดียวผีหนีก็เจิงเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เป็น พระคาถาที่ใช้เป็นในเรื่องของมหาอำนาจนะครับไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบคนเกรงกลัวนะประมาณนี้นะ ก็พูดง่ายๆคือมีตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู้นแหละนะก็คือมหาอุดประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยอันนี้คือพูดกว้างๆให้ท่านได้ ทราบกันอย่างนี้นะ เอาล่ะครับพอนะครับดูในส่วนของภายนอกนะครับนะอย่างที่ผมได้บอกนะ ในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือส่วนที่1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะส่วนที่2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามและส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะ พูดถึงใบนะครับเราก็ลองมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับนะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยผมจะเน้นโฟกัสนะครับให้ท่านได้ชมนะ รายละเอียดต่างๆนะครับนะอาจจะไม่ได้ชมในเรื่องของเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าท่านไหนต้องการที่จะชมนะครับเต็มด้ามเต็มใบเต็มฝักก็ สามารถแอดไลน์นะครับแอดไลน์ผมเข้ามาได้นะครับนะท่านชอบนะมีดเล่มไหนสนใจเล่มไหนอยากจะขอดูรายละเอียดอะไรต่างๆพวกนี้นะ ท่านก็แอดไลน์ผมเข้ามานะครับก็เนื่องจากว่ามีดแต่เล่มนั้นผมก็ได้ทำนะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับนะเอาไว้ทั้งหมดนะทุกเล่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบอะไรต่างๆพวกนี้นะ แม้กระทั่งซูมให้ดูในจุดสำคัญเช่น ถ้าเป็นมีดด้ามงาก็จะเป็นในส่วนของกันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแหมรัดกันนะ ก็คือที่สำคัญผมเองก็จะไม่บอกว่ามีดนะครับแต่ละ เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะแต่ต้องการที่จะบอกก็คือในเรื่องของ ในยุคเท่านั้นเองนะครับในยุคเท่านั้นเองนะ นี่ครับก็เป็นมีดที่นะครับนะ ยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมีเล่มนี้นะ ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับเอาละก็ผมก็จะขออนุญาตจะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับวางฝักเอาไว้ก่อนนะทีนี้ก็มาชมในส่วนของใบนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับก็สิ่งที่จะต้องเขาเรียกว่า เป็นสัญลักษณ์จริงๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของสันมีดนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝังตะกรุดเอาไว้แต่ที่ไม่ฝังก็มีนะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะ แต่เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะเป็นฝังตะกรุดไว้บนที่สันมีดนะ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดโทนนะหรือว่าจะเป็นตะกรุด สามกษัตริย์นะครับแล้วก็จะเป็นมันจะมีอย่างนี้ครับการฝังตะกรุดนี่นะครับหลวงพ่อท่านได้กำหนดเอาไว้ไม่1ก็เป็น3ไม่3ก็เป็น5ไม่5ก็7ไม่7ก็เป็น9ประมาณนี้นะ ก็สรุปว่าจะเป็น1 3 5 7 9นะครับดอกนะ3 5 7 9ดอกประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ถ้าเล่มไหนนะครับรุ่นไหนบางรุ่นนะครับก็ไม่ได้ฝังนะแต่จะเป็น ตอกเป็นสัญลักษณ์เป็นกระบาดนะครับบนสันมีดเอาไว้นะก็ผมก็เคย ทำให้ท่านได้รับชมอยู่หลายคลิปเลยทีเดียวนะครับนะที่ไม่มีตะกรุดนะที่ไม่มีตะกรุดก็อย่ามองว่าเป็นมีด พระเกจิท่านอื่นจริงๆไม่ใช่นะครับอันนั้นก็จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งเช่นเดียวกันนะ ที่สำคัญก็คือมีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็ท่านก็ได้ ร่วมสร้างกับหลวงพ่อเดิมเอาไว้อยู่หลายรุ่นนะครับก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านก็ ไปเป็นประธานนะครับในการสร้าง เขาเรียกว่าโบสถ์ศาลาการประเรียนให้กับหลวงพ่อรุ่งพูดง่ายว่าจนแล้วเสร็จนะครับนะก็จะมีโบสถ์หลังหนึ่งที่ ท่านได้ไปสร้างเอาไว้นะครับนะถ้าเกิดว่าท่าน วิ่งจากอำเภอตาคลีไปทางวัดหนองโพนะครับอยู่ซ้ายมือนะอยู่ซ้ายมือนะครับพอไปถึงวัดหลวงพ่อรุ่งเลี้ยวซ้ายเข้าไปปั๊บก็จะเจอโบสถ์นะหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างเอาไว้นะครับนะ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าหนองสีนวลนะจะสร้างศาลากลางน้ำเอาไว้สมัยก่อนก็จะเป็นอุโบสถนั่นแหละนะศาลากลางน้ำ นะครับเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่มีโบสถ์นะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะคำว่าโบสถ์นี่ก็คือจะเป็นศาลาไม้ที่อยู่กลางน้ำก็เพื่อใช้ทำอุโบสถนะ ลงอุโบสถนะครับนะวันพระวัน ศีลใหญ่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ จะไปทำปฏิโมกข์ไปสวดปฏิโมกข์ว่ากันง่ายนะครับหรือว่าไปทำวัดนะเช้าเย็นอะไรต่างๆวันนี้สมัยก่อนก็จะใช้กันแบบนั้นนะครับนะแต่โบสถ์นี่เกิดขึ้นมาช่วงหลังๆเนี่ยนะ ตั้งแต่โบสถ์นี่รู้สึกจะเกิดขึ้นมาช่วงปี ก็คือ400กว่าๆนะครับ400กว่าๆนี่แหละนะ จนกระทั่งมาถึงปี ที่สร้างโบสถ์กันเยอะจริงๆก็จะปีพ.ศ. 2500 ขึ้นมานะตั้งแต่ปี 2450 ขึ้นมาประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับนะพ.ศ. 2500 นะครับ500 แล้วก็501 502เนี่ยก็จะเริ่มสร้างโบสถ์กันค่อนข้างที่จะมากนะครับนะแต่เป็นสมัยก่อนเนี่ยโบสถ์จะน้อยนะครับนะโบสถ์จะน้อย มีนะครับก็มีมาตั้งแต่ บรรพบุรุษของเรานั่นแหละแต่ก็คือมีน้อยส่วนใหญ่คำว่าโบสถ์ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะ เป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ทำวัดสวดมนต์เป็นที่ไปสวดปฏิโมกข์นะครับในวันพระใหญ่ๆประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ ท่านก็ลองชมดูนะครับท่านลองชมดูใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับเข้ามาช่วย กันดูนะครับว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะ เฉพาะใบมีความยาวอยู่ที่ 4.5 นิ้วเท่านั้นนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 8 นิ้วนะ8 นิ้วประมาณนี้ 8 นิ้วกว่าๆนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับนะ เป็นเสมาเปลวเพลิงนี่แหละคือเป็นสัญลักษณ์ของมีดหลวงพ่อรุ่งที่ ตามหลักมาตรฐานของท่านนะครับนะที่ท่านได้สร้างขึ้นมานะ มีดแต่ละครูบาอาจารย์แต่ละพระเกจินี่ก็จะไม่ไปทับเส้นกันนะครับจะไม่ไปทับเส้นกันก็ เวลาท่านองค์ไหนนะครับนะสร้างขึ้นมาท่านก็จะมีสัญลักษณ์ของท่านนะครับยกเว้นนะ ถ้าเป็นมีดเนี่ยนะครับนะถ้าเป็นหลวงพ่อกันเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับหลวงพ่อเดิมทุกประการแต่ช่วงหลังๆนะครับช่วงหลังๆท่านก็จะเป็นระบุขึ้นมาเป็นใบสีขาวนะเป็นใบสเตนเลสแต่การลงอักขระอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเหมือนกันนะกับหลวงพ่อเดิมนะถ้าเป็นมีดหลวงพ่อกัน แต่ช่วงหลังก็จะมาเป็นนะครับระบุนะ ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมส่วนใหญ่ก็จะเป็น เหล็กสีดำนะครับนะก็ไม่ได้หมายถึงทั้งหมดนะครับไม่ได้ดำทั้งหมดนะบางเล่มบางรุ่นก็ท่านก็สร้างเป็น เหล็กชั้นดีนะครับเป็นเหล็กสนิมไม่ค่อยจะกินสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับนะ แต่หลวงพ่อเดิมในช่วงหลวงพ่อกันเนี่ยช่วงยุคหลังๆก็จะเป็นระบุขึ้นมาเป็นเหล็กสีขาวเลยนะครับแต่ก็ไม่หมายความว่าต้องเป็นเหล็กสีขาวทั้งหมดเช่นเดียวกันนะส่วนการตอกอักขระอะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นนาคเกี้ยวนะครับนะ หรือว่าถ้าเป็นน่องสิงอะไรต่างๆวันนี้ก็จะเหมือนกับหลวงพ่อเดิมทุกประการประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือเรียนท่านเอาไว้นะ นะครับ ท่านลองดูนะครับลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่านะความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะครับมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะก็ ลองเข้ามาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะก็คือผมเองก็จะไม่บอกว่ามีดนั้นก็คือแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับก็จะไม่พูดนะ ต้องการให้ท่านลองดูแล้วก็วิเคราะห์ดูก่อนนะครับนะ ธรรมชาติเขาบอกว่าจะไม่เคยโกหกใครนะครับนะ คนเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะไปโกหกกันเองนะแต่ธรรมชาตินี่ก็จะ บอกนะครับนะความเป็นจริงทั้งหมดนะครับความเป็นจริงทั้งหมดนะที่สำคัญนั้น นะครับก็ ในใบมีดนะครับมันเป็นสิ่งที่รับประกันนะ ในยิ่งกว่าใบรับรองนะครับยิ่งกว่าใบรับรองนะไม่ต้องไปถามหาใบรับรองนะครับนะถ้าเรา มองเป็นแล้วก็วิเคราะห์เจาะลึกนะครับหรือใช้พวกเซนส์นะครับมีจริตอะไรต่างๆพวกนี้นะ เข้ามาช่วยในการมองนะครับนะแล้วท่านก็จะเห็นว่า ความไม่ธรรมดานั้นนะครับอยู่บนมีดแต่ละเล่มนั้นก็คือ ยากเหลือเกินนะครับที่จะต้องประมาณนะในเรื่องของ ความ เป็นประโยชน์ว่ากันง่ายนะครับมากเหลือเกินนะต้องบอกว่านะครับมากเหลือเกินถ้าคนมองเห็นนะ เพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมและอีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยประมาณนี้นะ ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนจะได้ของดีหรือของไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองผมจึงมองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ บางคนก็มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางคนมองดอกบัวเป็นกงจักรก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนะมันก็ไม่ได้แปลกชีวิตคนเราจึงประสบความสำเร็จไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะก็เกิดจากการมองทั้งสิ้นแหละนะครับนะเกิดจากการมองทั้งสิ้นนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับบางท่านก็บอกไม่ใช่หรอกไม่ดีหรอกนะครับแท้แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่แท้หรอกคำนี้เป็นมีดเก๊ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมเราไม่สามารถที่จะไปคอนโทรลในเรื่องของมุมมองหรือความคิดของแต่ละท่านได้นะ นะก็บางทีเนี่ยเราก็ต้องไปมองให้ลึกขึ้นไปให้สูงขึ้นไปนะครับมันเป็นเรื่องของบารมีนะ มีดของครูบาอาจารย์นะครับนะทั้งหมดที่ท่านได้สร้างมาไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นเจ้าของทุกคนจะต้องมีสิทธิ์เป็นเจ้าของไม่ใช่นะครับนะถ้าหากว่าใครไม่คู่ควร หรือว่าไม่มีบุญบารมีจริงๆเนี่ยก็จะต้องไม่มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับนะอย่าไปมองว่า นะเพราะว่าเขามองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไร้ค่าเป็นสิ่งที่มันไม่มีมันไม่ดีว่ากันง่ายนะครับนะ เมื่อมองไม่ดีแล้วก็นั่นแหละครับก็หมดสิทธิ์ที่จะได้ ไว้ในครอบครองแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ สิ่งเหล่านี้จะมีไว้สำหรับคนที่คู่ควรนะครับผู้ที่คู่ควรเท่านั้นแหละนะ ผู้ที่คู่ควรก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นต้องมีเงินร้อยล้านพันล้านไม่ใช่นะครับคนมีเงินร้อยล้านพันล้านบางคนก็มองไม่เห็นก็ตั้งเยอะแยะไปนะ ส่วนคนที่มีเงินน้อยๆนะครับแต่เขามองเห็นนะเขารู้คุณค่านะครับอันนั้นก็ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญวาสนานะ ก็มีโอกาสที่จะมีไว้ในครอบครองได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ22กับ35วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะ สำหรับที่เข้ามานะทุกท่านที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะทางช่อง YouTube ของผมนะครับนะ ก็คือหวังว่านะครับก็คือแฟนคลับทุกท่านนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอที่ผมอัปโหลดขึ้นไปนะครับนะ เมื่อท่านมองแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเคก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะครับนะ ก็คือเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะของเรานะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ นะครับโดยเฉพาะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะ ถือว่าเป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับก็ไม่ได้ เป็นสองรองใครนะครับนะก็ถือว่าเป็นพระองค์แรกที่เป็นผู้ปฐมฤกษ์ในการสร้างมีดหมอ นะในเขตอำเภอตาคลีว่ากันง่ายนะครับนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะเป็นวัดหนองสีนวลนะครับก็วัดของท่านก็อยู่ห่างจากกองบิน4ก็ประมาณสัก ไม่ถึง2กิโลมั้งครับนะอยู่ประมาณสักด้านหลังสนามบินนะ ก็ถือว่าถ้าเราไปอยู่ในวัดนะครับ หนองสีนวลนะครับนะของวัดหลวงพ่อลุ่งนี่ก็เรียกว่าได้ยินเสียงเครื่องบินทั้งวันนะเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับนะเครื่องบินก็มี เขาเรียกว่าฝึกบินแทบจะทั้งวันนะบินขึ้นบินลงว่ากันง่ายนะครับนะถ้าไปในเขตวัดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลหรือวัดหนองโพก็จะ ได้ยินเสียงเครื่องบินก็คือ ขึ้นลงอยู่ตลอดทั้งวันว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับอย่าไปเขาเรียกว่า เก็บสิ่งที่ไม่เคลียร์นะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับก็ให้กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ